ที่ประเทศเวียดนาม มีเด็กมัธยมคนหนึ่ง เธอเป็นมะเร็ง หลังจาก ฉายแสงฉีดคีโม บอกว่าผมเธอร่วง แล้วก็ร่วงเยอะด้วย เธอก็ รู้สึกอาย ว่าเป็นธรรมดานะ หญิงสาว หรือแม้แต่ชายหนุ่มเนี่ยเวลาผมร่วงมากๆนี่ก็ รู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองเท่าไหร่ พอถึงปีใหม่เนี่ยเธอก็ ขอให้แม่ช่วยซื้อวิกผมให้ แต่แม่ก็ ปฏิเสธเพราะว่า อยากจะเก็บเงินเอาไว้เพื่อ รักษาพ่อนะเพราะพ่อก็ป่วย ก็คงเป็นเบาหวานหรือโรคหัวใจทำนองเนี้ย เธอก็อยู่กับ ศีรษะที่ไม่ค่อยมีผม จนกระทั่งพอถึงวันเกิดของเธอเนี่ย เธอได้ของขวัญวันเกิดจากเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในห้องเดียวกัน พอเปิดพอพอพอเธอเปิดกล่องของขวัญเธอก็ ประหลาดใจมากแล้วก็ดีใจ เพราะมันคือวิกผม และไม่ใช่วิกผมธรรมดาเป็นวิกผมที่ทำจาก ผมจริงของเพื่อนเธอ เพื่อนเธอเนี่ย ตัดผมของตัวเองเนี่ยเพื่อทำเป็นวิก มอบให้กับ เธอซึ่งป่วยอยู่ ว่าเธอดีใจมากเลยนะแล้วก็ไม่คิดเลยนะว่า จะได้ของขวัญวันเกิดจากเพื่อนแบบนี้นะ มันเป็นวิกผมที่ไม่ได้ซื้อมานะแต่ว่ามาจากผมของเพื่อน เพื่อนตัดผมของเธอเพื่อมาทำเป็นวิก ผมให้กับเธอ เธอซาบซึ้งมากนะ เธอบอกว่าเนี่ยมันเป็นของขวัญวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีคุณค่ามากที่สุด ที่เธอเคยได้รับ มันยิ่งใหญ่และมีคุณค่ามากที่สุดเพราะอะไรนะ ไม่ใช่เพราะว่าเธอกำลังต้องการมันเท่านั้นนะ แต่เพราะมันมาจากน้ำใจ และความเสียสละของเพื่อน ถ้าเพื่อนเอาเงินของเธอ ไปซื้อของขวัญมาให้ มันก็มีคุณค่าแล้วนะแต่ว่า แทนที่จะเอาเงินไปซื้ออะไรมาให้เพื่อนเนื่องในวันเกิด กลับตัดผมของตัวเองเนี่ย เป็นของขวัญให้กับเพื่อน อันนี้เรียกว่าเสียสละมากนะ เธอก็ เรียกว่า หายทุกข์ไปเลยนะ แล้วมีความสุขมาแทนที่นะ ไม่ใช่เพราะว่ามีวิกผม มา ใส่ แต่ที่สำคัญคือว่า ได้รับ น้ำใจ และซาบซึ้งกับความเสียสละของเพื่อน เธอก็เขียน เรื่องราวเนี่ยลงไป ทาง Facebook หรือโซเชียลมีเดีย ปรากฏมีคนมากมายเลยนะเขียนมา ให้กำลังใจเธอ หลายคนก็มีอายุแล้วนะ อายุก็ระดับแม่หรือว่าลุงป้าน้าอาของเธอ เธอก็ยิ่งมีความสุข เธอบอกว่าเนี่ย มันเป็นกำลังใจให้กับหนูมากเลยนะเธอเขียนลงไปใน Facebook คำอวยพรต่างๆเหล่านี้กำลังใจเหล่านี้มันทำให้เธอมีความสุขมาก และที่สำคัญคือมีหลายคนนะ เสนอตัวนะจะ ตัดผมจริงมาให้เธอเพื่อทำเป็นวิกผมหรือไม่ก็ ซื้อวิกผมให้เธอเลย เธอก็ปฏิเสธนะเธอบอกว่า อยากจะแบ่งปันความรักที่มีคุณค่านี้ให้กับคนที่ต้องการ มันมากกว่าเธอ เพราะสำหรับเธอเนี่ยเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เพียงพอยังไงเพียงพอก็คือว่าได้รับวิกผมจากเพื่อน และแถมครูประจำชั้นก็ ซื้อวิกผมให้เธออีกหนึ่ง เธอบอกเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ขอรับ เส้นผม หรือว่าวิกผมจาก คนอื่น อยากจะแบ่งปันให้คนที่ต้องการมันมากกว่าเธอ ก็เรียกว่าแม้จะมีความทุกข์นะแต่เธอก็ยังนึกถึงคนที่เดือดร้อนมากกว่าเธอ แม้เธอ อยากได้วิกผมนะแต่ก็รู้ว่ามีคนที่อยากได้วิกผมมากกว่าเธอ นะก็ไม่ขอรับนะความเอื้อเฟื้อนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของ น้ำใจนะความเสียสละของเพื่อนนะ ในยุคที่ ต่างคนเนี่ยต่างไม่สนใจใครเนี่ยเรียกว่าเป็นยุค no สน no care เนี่ย ในการที่มีเพื่อนแบบนี้เนี่ยมันเป็น โชคที่ประเสริฐมาก แล้วเพื่อนคนนั้นก็น้ำใจงามนะ ตัวเองก็รักผมนะผู้หญิงเนี่ยก็รักเรือนผมอยู่แล้ว แต่ก็ยอมเสียสละ เพื่อให้กับเพื่อน ที่เขา ต้องการ นะเรือนผมและต้องการวิกผมนะ นั่นมันเป็นความ มันมีคุณค่ามากกว่า ทองหรือว่าเพชรนะ แม้ว่า ทองหรือเพชรมันจะมีราคามากกว่า แต่ว่าคุณค่า ต่อจิตใจเนี่ยมันน้อยกว่าเส้นผม ซึ่งอาจจะไม่มีราคาค่างวดเท่าไหร่ แต่ว่ามันมาจากน้ำใจนะของเพื่อน พร้อมจะเสียสละ ที่ประเทศอเมริกาก็มีรายหนึ่งนะ เป็นมะเร็งเหมือนกันแล้วก็เป็นวัยรุ่น ผมร่วงหลังจากได้รับการรักษา ร่วงจนหมดหัวเลย เรียกว่าโล้นเลยนะ เธอก็อับอายมากนะ แล้ววิกผมก็มันไม่ได้ช่วยเธอเท่าไหร่ รู้สึกแย่ นะ เจ็บป่วยแล้วก็ต้องมายัง ยังต้องมา มี ศีรษะที่ไร้เส้นผม บอกว่าเพื่อนเนี่ย หลายคนนะพอรู้ว่าเธอมีความทุกข์ เพราะว่า ผมร่วงหัวโล้นเนี่ย เพื่อนเนี่ยนัดกันเลยนะ โกนผมของตัวเอง นัดกันโกนผมของตัวเองเนี่ย เพื่ออะไรนะ เพื่อให้เพื่อนได้ สบายใจหรือดีใจนะ ว่า เราไม่ได้โล้นคนเดียวนะมีเพื่อนคนหนึ่งเขาโล้นเหมือนกับเราด้วย เพราะคนเราเนี่ยเวลามีความทุกข์เนี่ย แม้ทุกข์จะไม่ได้บรรเทานะแต่ว่าถ้ารู้ว่ามีคนร่วมทุกข์กับเรา ทั้งที่เขาไม่ได้ทุกข์ แบบเราอยู่แล้วแต่เขา ยอมที่จะมา ร่วมทุกข์กับเราเนี่ย มันทำให้เกิดความซาบซึ้งนะ แล้วก็ทำให้ความทุกข์ที่มีอยู่เนี่ย มันเลือนหายไป ไม่ใช่ทุกข์เพราะว่าหัวโล้นอย่างเดียวนะแต่ว่าทุกข์เพราะเจ็บป่วยเพราะโรคมะเร็ง มันก็บรรเทาเบาบางไป ป่วยก็ป่วยแต่กายแต่ใจก็ป่วยน้อยลงเพราะว่า ความซาบซึ้งในน้ำใจของเพื่อน เพื่อนๆกลุ่มนั้นนี่ก็เรียกว่าใจถึงนะ ยอมหัวโล้น เพื่อ ให้กำลังใจเพื่อนอีกคนหนึ่ง อันนี้เรียกว่าเสียสละยิ่งกว่าตัดผมของตัวไปให้เป็นวิก เป็นของขวัญวันเกิดให้กับเพื่อนที่ป่วยสินะ เพราะว่า คนที่ยอมโกนหัว เพื่อ ให้กำลังใจเพื่อนที่เสียผมเนี่ย เพราะมันเรียกว่ามีน้ำใจมากนะ อันนี้แหละก็คือความหมายของเพื่อนแท้นะ และในแง่หนึ่งก็ชี้เห็นนะว่า ไอ้การที่คนเราเจ็บป่วยเนี่ย มันไม่ได้แย่ไปเสียหมดนะ มันก็มีด้านดีของของมัน เพราะถ้าไม่ป่วยเนี่ย หรือถ้าหัวไม่โล้นเนี่ย ก็คงไม่รู้นะว่าเพื่อนนี่รักเราแค่ไหน หรือว่าไม่รู้ว่าเรามีเพื่อนที่ประเสริฐเพียงใด การที่คนเราเนี่ยรู้ว่า ตัวเองมีเพื่อนที่ประเสริฐพร้อมจะเสียสละนี่ มันเป็นโชคนะ หลายคนมีนะแต่ไม่รู้นะ มีเพื่อนที่ดีแต่ไม่รู้ เพราะว่า ไม่มีโอกาส หรือไม่เปิดโอกาสให้เพื่อนเขาแสดงความรักความเสียสละ แต่พอป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็รักษาจนหัวโล้นนี่ มันได้เห็นน้ำใจเพื่อนนะ บางคนก็ป่วยไม่ใช่เพราะมะเร็งแล้วหัวก็ไม่ได้โล้นนะแต่ว่าอาจจะป่วยเพราะ ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็มีเพื่อนมาเยี่ยมมากมาย บางคนนี่ ไม่เคยนึกเลยนะว่าเขาห่วงใยเราเพราะว่า เขาไม่ค่อยสนทนาปราศัยหรือโอภาปราศัยกับเราเลย บางคนเราคิดว่าเขา ไม่ชอบขี้หน้าเราเสียอีก ปรากฏว่า พอถึงเวลาเราป่วยนี่เขามาเยี่ยมนะ อันนี้เรียกว่า ได้ พบโชคนะ ท่ามกลางเคราะห์ นะในร้ายมันก็มีดีนะ อันนี้อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าผู้มีปัญญาแม้ประสบทุกข์ก็ยังหาสุขพบ คนเราเวลามีความทุกข์เนี่ย มันสามารถจะเปิดโอกาสให้เราได้พบสิ่งดีๆ เช่นความมีน้ำใจของเพื่อนความเสียสละ หรือได้รู้ว่ามีเพื่อนที่รักเราแค่ไหน อันนี้ก็เรียกว่านะเป็น เป็นข้อดีนะของความเจ็บป่วย นะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย มันก็มีอีกมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราทุกข์เนี่ยนะ ก็อย่าไป เห็นแต่ด้านเลวด้านร้ายของมัน เพราะว่ามันก็มีด้านดีของมันอยู่ โดยเพราะเรื่องความมีน้ำใจของเพื่อนเนี่ย คนเราเนี่ยบางอย่างที่บอกนะ เรามีเพื่อนดีมากมายแต่บางทีเราไม่รู้นะ จนกว่าจะเกิดวิกฤตจนเกิดจนกว่าจะเกิดปัญหาขึ้นมา เราถึงจะพบว่าถึงจะรู้ว่าโอ้มีเพื่อนที่เขาดีกับเรามาก และนี่ก็คือ ของขวัญล้ำค่านะ ที่คนคนหนึ่งเนี่ย จะพึงมีได้นะไม่ใช่มีเงินมีทองเยอะ ไม่ใช่มีความร่ำรวยนะแต่ว่ามีเพื่อนที่พร้อมจะเสียสละ พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา เอาเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โยปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย ตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า นุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ แห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภวนุเต อความสวัสดีทั้งหลาย มีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ